ลองนึกย้อนทบทวนตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เราเห็นข่าวอะไรบ้างรอบตัว แน่นอนว่าย่อมเป็นข่าวเกี่ยวกับโควิด -19 ที่สร้างความทุกข์ ความกังวล ความเจ็บป่วย และความสูญเสียกระจายไปทั่วโลก ความยากลำบากจากสถานการณ์โควิด -19 เราเห็นข่าวมากมายเกี่ยวกับครู วิชาชีพครูเกิดขึ้นพร้อมๆกับระบบการศึกษาแบบใหม่ของคนไทยเมื่อ100 กว่าปีก่อน ตลอดเวลายาวนาน มีวิกฤตและโอกาสเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่เคยมีคราวไหนที่ครูต้องเผชิญความท้าทายในทุกมิติเหมือนระหว่างนี้
ค่ะก็สวัสดีลูกๆนักเรียนของเราทุกคนค่ะ วันนี้น่าจะพร้อมสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้แล้วนะคะ
ครูต้องก้าวข้ามความเคยชินเดิมๆ
ในเรื่องของ
พัฒนาตนเองสู่วิถีใหม่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหนึ่งเดียวร่วมกัน นั่นคือการพัฒนาเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศ ตรงตามคำขวัญในโอกาสวันครู พุทธศักราช 2565 จากท่านนายกรัฐมนตรีที่ว่า พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับโลกและสังคมไทยที่ดีกว่า คนมากมายคงตอบตรงกันว่าการศึกษาที่ดี การศึกษาเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน และกรณีตัวอย่างมากมายทั่วโลกก็ยืนยันความจริงที่ว่าระบบการศึกษาที่ผ่านการสอนของครูนั้นดีที่สุด การศึกษาของเรายังต้องพัฒนาต่อไป เรายังมีภารกิจอยู่อีกมากมาย ทั้งที่ยังรอการดำเนินงานและที่จะริเริ่มโครงการขึ้นใหม่ เพื่อให้การศึกษาไทยดียิ่งขึ้น ระหว่างนั้นงานของครูไม่เคยหยุด ท่ามกลางการระบาดใหญ่ของโควิด -19 งานของครูยิ่งต้องอาศัยความมุมานะ ความเพียรพยายาม จิตใจมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ท่ามกลางสถานการณ์เสี่ยงรอบด้าน เพื่อสร้างโลกและสังคมไทยที่ดีกว่าเดิม มาลาลา ยูซาไฟ ผู้ส่งสารแห่งสันติภาพแห่งสหประชาชาติเคยกล่าวไว้ว่า เด็กหนึ่งคน ครูหนึ่งคน หนังสือหนึ่งเล่ม และปากกาหนึ่งด้าม สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ นี่คือพลังของวิชาชีพครู
ถ้ามองอย่างผิวเผิน ครูอาจจะเป็นวิชาชีพที่ดูเหมือนใช้ห้องเรียน หนังสือ สื่อการเรียนการสอนและการสอบเป็นเครื่องมือหลักในการทำงาน แต่ถ้าหากพินิจดูให้ดี ครูคือวิชาชีพแห่งการหลอมรวม ความรู้ความสามารถ ภูมิปัญญา ประสบการณ์ วินัย ความเมตตากรุณา และความเอื้ออารีไว้ด้วยกัน จะมีสักกี่อาชีพที่เรารู้จัก ซึ่งรวมเอาคุณลักษณะสำคัญสำคัญดังกล่าวไว้ในคนคนเดียวกัน เหมือนกับวิชาชีพครู
ผลผลิตของครูคืออะไร คำตอบของคำถามนี้จริงๆแล้วปรากฏเป็นรูปธรรมอยู่รอบตัวเรา รวมทั้งข่าวสารต่างๆที่เราได้เห็นเป็นประจำ ครูรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ผลัดเปลี่ยนกันสร้างผู้นำในทุกภาคส่วน ทั้งของประเทศและในระดับนานาชาติ ครูได้สร้างนักวิทยาศาสตร์ แพทย์ วิศวกร นักกฎหมาย ทหารตำรวจ นักธุรกิจ ศิลปิน อาชีพอิสระอื่นๆ และครูรุ่นใหม่อีกมากมาย
ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมรำลึกถึงวิชาชีพครู ผู้เป็นแบบอย่างของสังคม แบบอย่างของความไม่ย่อท้อ กล้าเผชิญความยากลำบาก สร้างแรงบันดาลใจ และเมตตาความอดทน ความเป็นพลเมืองดี ความเอื้ออารีต่อคนรอบข้าง วิชาชีพอันเป็นที่รักและไว้วางใจมาทุกยุคทุกสมัย
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะ